สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ J-1 Diary นะครับ บันทึกฝึกงานฉบับอเมริกานะครับ ก็เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะครับ มาพูดคุยนะครับ แล้วก็มาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ J-1 Visa นะครับ โอเค อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เราไลฟ์ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครดูผ่านช่องทางไหนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ อ่ายังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เอิร์ธนะครับ กนกพลนะครับ ที่ปรึกษาประจำประเทศไทยนะครับ ก็แน่นอนครับวันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมมาคนเดียวนะครับ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าผมเนี่ยจะต้องพาแขกรับเชิญนะครับ ประจำของเรานะครับ มาอยู่แล้วนะครับ จะเป็นใครไม่ไม่ได้เลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมไม่ต้องพูดชื่อนะครับ ทุกคนน่าจะเดาออกอยู่แล้วนะครับ ขอเชิญพบกับนะครับ คุณพีทนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ปรบมือให้
ครับพีทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกรับเชิญประจำนะครับ หรือว่า เอ่อ พิธีกร พิธีกรร่วมดีกว่า
ไม่จะร่วม
เพราะเชิญ เชิญบ่อยมาก ใช่
<laughs> อร่อยมาก แล้วก็อาจจะมีอีก
พิธีกรร่วมนะครับเป็น level แล้ว เป็นพิธีกรร่วมแล้ว
เป็นพิธีกรร่วมนะครับ ต่อไปพีทก็จะเป็นพิธีกรแทนผมนะครับ ผมก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญแทนนะครับ <laughs> โอเค ก็สวัสดีปีใหม่พีทด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
เป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้าง อ่า
ปีใหม่นี้
วันนี้วันที่ อ่ะ
สิบห้า ครับ กลางเดือนพอดี ปีใหม่เอิร์ธไปไหนมาบ้างครับผม มีไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้างหรือเปล่า?
ปีใหม่เนี่ย ปีใหม่เลยนะ ไปเคาน์ดาวน์มาที่ที่ราชบุรี อ่าไปเคาน์ดาวน์ไปแค่หนึ่งคืน
อืม
ก็อากาศก็แบบเย็นๆ แต่ว่าจะบอกว่าช่วงนี้เย็นกว่าตอนนั้นอีกนะ อ่า ไม่รู้ทำไม
ใช่โอ้โฮ ช่วงนี้หนาวมาก เชียงใหม่ก็หนาวมาก
วันนี้หนาวมาก อ่า เป็นไงบ้าง อุณหภูมิเท่าไหร่อยากรู้เชียงใหม่
ตอนนี้อุณหภูมิ
อันนี้ผมเช็คของผมก่อน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าเหมือนไม่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะ
ยี่สิบเจ็ดหรอ
ใช่
มันน่าจะเย็นกว่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวนะ ตอนนี้เช็คที่กรุงเทพ สามสิบสอง แต่ว่าก็รู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกว่าน้อยกว่านั้นเหมือนกัน ต้องดู feel like เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู feel like
แต่ว่าข้างนอกอะหนาว หนาวมาก แต่ว่าแดดน่าจะแรง
อ่า ใช่ใช่ อุ้ย อุ้ย เห็นแดดละ
แดดเข้ามาครับ
signature ประจำ อ่าฮะ ช่วงนี้แบบหนาวยาวๆ เห็นเขาบอกว่าจะหนาวไปถึงแบบกุมภาเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ โอ้โฮ เห็นเขาบอกว่าปีนี้เหมือนจะหนาวที่สุดในรอบหลายปีเลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็แอบแอบฟังข่าวเหมือนกัน เขาบอกว่าจะหนาวเนี่ยหนาวที่สุดด้วย แล้วก็ร้อนก็ร้อนที่สุดด้วยปีนี้ โอ้โห
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะดีใจดีไหม เพราะว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็น่าจะร้อนสุดๆเลยเหมือนกัน
จริง จริงครับ
อ่า แล้วพีทเดี๋ยวพีทยังไงพีทไปไหนวะ
แล้วก็
ถามพีทก่อนดีกว่า ชิงถามก่อนเลย พีทไปไหนมาช่วงปีใหม่ได้ไปไหนมาปะ
จะบอกว่า ไม่ได้ไปไหนเลยครับ คนเชียงใหม่จะ ผมอยู่ บ้าน
อยู่บ้าน
เพราะว่า ค ทุกคนจะหนีขึ้นมาเคานต์ดาวน์ที่เชียงใหม่กันหมดเลย คือเชียงใหม่เต็มหมดแล้ว เราก็อยู่บ้านดีกว่า
อ่า
ใช่ครับ
อ่า เข้าใจ เหมือน เหมือนฟีลว่าเราแอบไปเที่ยวมาก่อนหน้านี้แล้วปะ เราก็ต้อง หมายถึงว่าไปเที่ยวมาก่อนเลย
ใช่ใช่ครับปีใหม่เราเก็บตัวอยู่บ้าน
ปีใหม่เราไม่ต้องไปอะไรอย่างนั้น อ่า เพราะว่าบริษัทเราจริงๆหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเนาะ อ่า พีทอาจจะ
ใช่ครับ นาน นานมาก
แวะไปแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยครับ อ่า
ดีครับ
โอเค ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง แล้วก็อากาศเป็นยังไงนะครับ หนาวแค่ไหนนะครับ สามารถลองคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับ
อืม คุยกับเราได้ ใช่ครับ
อ่า แชร์กับเรานิดนึง อยากรู้ว่าจังหวัดอื่น จังหวัดไหนหนาวมาแข่งกันหน่อย มาขิงกันหน่อยนะครับ อ่า โอเค นะครับ วันนี้พีทเราจะมาคุยเรื่องอะไรในวันนี้
วันนี้ครับก็จะมาคุยกันเรื่อง J-1 นะครับ ก็เป็นการไขข้อสงสัยทุกคนเหมือนเดิมนะครับว่าก่อนไปวีซ่า J-1 เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ
อืม
เพราะว่าทาง อ่า มีคำถามจากทางบ้านนะครับมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับ J-1 นะครับว่า
ค่อนข้างเยอะ
โอเค อ่า เราอายุเท่านี้เราเรียนแบบนี้ หรือว่าเรามีคุณสมบัติแบบนี้เราสามารถสมัครได้หรือเปล่า วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เราจะมาพูดคุยนะครับ เพื่อ อ่า ไขข้อสงสัยของทุกคนเองนะครับผม
ครับอือฮึและคำถาม basic ที่แบบว่าทุกท่านมักจะถามกันนะครับก็คือ
ใช่
อ่าวีซ่า J-1 คืออะไรนะแต่หลายคนเนี่ยอ่าสนใจแต่ว่าเอ้ยยังไม่ค่อยแน่ใจว่า J-1 คืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาไขคำตอบกันนะครับโอเคมาเริ่มกันข้อแรกเลยนะครับตามที่ขึ้นในข้างล่างว่าวีซ่า J-1 นะครับคืออะไรนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าวีซ่า J-1 นะครับก็เป็นวีซ่าของอเมริกานะครับประเภทหนึ่งนะครับที่ออกให้กับบุคคลนะครับชาวต่างชาติเรานี่แหละนะครับเพื่อที่เข้าร่วมนะครับในโครงการแลกเปลี่ยนนะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อส่งเสริมนะครับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การศึกษาหรือว่าความรู้ระหว่างประเทศนะครับอ่าก็คือจะบอกว่าคือเน้นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนั่นแหละอ่าหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเราไปเราไปอ่าอาจจะไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็เอาความรู้ที่ได้นะครับมาพัฒนาประเทศเรานะครับต่อไปนะครับอันนี้คืออ่า J-1 คร่าวๆนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยแล้วมันต่างจากวีซ่าประเภทอื่นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่า J-1 อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น feel เน้นการแลกเปลี่ยนนะครับวัฒนธรรมมากกว่านะครับความรู้ระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ถ้าเกิดเป็นวีซ่าประเภทอื่นเนี่ยอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นอะไรดี เอฟ วัน อ่า เอฟ วัน นะครับก็เป็นวีซ่านักเรียนถูกไหมครับอ่าแล้วก็หรือว่าจะเป็นบริการที่เรามีนะครับอย่างเช่นอ่า อี บี ทรี นะครับหรือว่า เอช วัน บี นะครับก็อันนั้นจะมุ่งเน้นไปเกี่ยวกับการทำงานนะครับอ่าก็คือความแตกต่างนะครับในอันนี้ในเบื้องต้นนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนวีซ่า J-1 นะครับคืออะไรนะครับประมาณนั้นเลยนะครับโอเคและยังมีคำถามนี้คำถาม basic
คำถามยอดฮิตเหมือนกัน
อีกแล้ว ยอดฮิตยอดฮิตติดชาร์ตติดชาร์ตเลยอันนี้นะครับ
ใครบ้างครับที่สมัครได้นะครับ
ใครสมัครได้บ้าง
ถ้าตามประเภท อ่า ตัววีซา J-1 เลยนะครับ อ่า ผู้ที่จะสามารถสมัครได้นะครับ จะมีตั้งแต่นักศึกษานะครับ นักเรียนนักศึกษา อาจารย์นะครับ หรือว่าจะเป็นนักทำวิจัยระยะสั้น หรือการอบรมต่าง ๆ ในประเทศอเมริกานะครับผม แต่ว่า อ่า รวมถึงพี่เลี้ยงเด็กด้วยครับ และ อ่า จะรวมอยู่ในหมวดของ J-1 นี้ด้วย แล้วก็แต่ส่วนมากครับผู้สมัครเกือบ
อือฮึ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะอยู่ในหมวดของนักศึกษา หรือว่านักเรียน หรือว่าผู้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ที่จะอยู่ในหมวดของ J-1 ครับผม
อือฮึแต่ถ้าเกิดเป็น J-1 ของเราล่ะอ่าของเราก็จะมีเป็น J-1 Internship นะครับแล้วก็
J-1
J-1
Trainee
Trainee อ่าทีเนี้ยงั้นเราแยกประเภทก่อนประเภทของอ่า J-1 นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามี Internship นะครับอย่างของเราเนี่ยเป็น Internship กับ Trainee เนาะก็อย่าง Internship นะครับใครสมัครได้บ้างนะครับก็อย่างที่พีบอกไปเลยนะครับก็อายุประมาณอ่ายี่สิบถึงสามสิบสี่นะครับก็กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับอ่าชั้นปีที่สามปีที่สี่นะครับก็สมัครได้นะครับหรือว่าสำเร็จการศึกษานะครับภายในสิบสองเดือนนะครับก็จะเข้าข่ายเป็น J-1 Internship นะครับอ่าภาษาอังกฤษนะครับก็ต้องอยู่ในระดับที่สนทนาได้นะครับสื่อสารได้นะครับแล้วก็ต้องสมัครงานนะครับแล้วก็ สมัครงานเนี่ยเขาเรียกว่าสมัครงานในสาขาที่เราสนใจแล้วกันอ่าพูดงี้ดีกว่าอ่าหรือว่าสาขาที่เราเรียนอยู่เนาะอ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ internship นะ อ่าแล้วของเรามีอะไรอีกนอกจาก
ครับ แล้วก็
internship
อีกอันครับ คือตัว Trainee ครับผม ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ โดยที่ อ่า ผู้สมัครนะครับ J-1 Trainee นะครับ จะอายุ อ่า เท่ากับ Internship นะครับ คือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับผม ซึ่ง อ่า กำลังศึกษาอยู่ หรือว่า อ่า ปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ หรือว่าเพิ่งจบการศึกษาก็สามารถสมัครได้ หรือ อ่า คนที่เรียนจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าทำงานในสายงานที่ตัวเองเรียนมานะครับ แล้วอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีครับ ก็สามารถสมัครตัว
ฮะ
Trainee ได้นะครับผม แล้ว อ่า ตัวเนี้ยครับจะมี benefit เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างครับ ที่ของ Internship ไม่มีนะครับ ก็คือหากเรานะครับเรียนจบมาแล้ว แล้วก็ทำงานไม่ตรงสายครับ แล้วในสาขาของ In อ่า ของ Trainee ครับ ที่เปิดรับสมัครมีสาขาที่เราทำงานอยู่พอดี เราสามารถสมัครไปได้ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งจะต้องมีประสบการณ์การทำงานนั้นอย่างน้อยห้าปีผม
กี่ปี อ่าห้าปีห้าปี
ห้า ปีครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องตรงสายก็สามารถสมัครได้เช่นกัน
ใช่อ่าถ้ามีประสบการณ์ในการทำงานสายนั้นห้าปี
ครับ สำหรับตัว Trainee
นะครับโอเค ก็นั่นแหละครับ ต่อไปนะครับ อ่า จะเป็นเรื่องของกฎระเบียบและแล้วข้อควรรู้ของ J-1 นะครับ อ่าฮะ เราจะเริ่มยังไงดีกฎระเบียบและข้อควรรู้ของ J-1 พีทมีอะไรแนะนำไหมเกี่ยวกับอ่าข้อควรรู้เกี่ยวกับ
กฎระเบียบ เอา
J-1 เอาอย่างอย่างพีทเนี่ยเคยไปอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะ
เอาเป็น หลัก ๆเลยดีกว่าครับ อันที่รู้สึกว่าเป็น กฎข้อแรกของ J-1 นะครับ ก็คือการเดินทางไปด้วยวีซา J-1 นะครับ ต้อง เดินทางแล้วก็กลับภายในวันที่ อ่า วีซากำหนดไว้นะครับ ไม่สามารถ
อือฮึ
ต่อวีซาหรือต่ออายุวีซา ตามประเภทอื่น ๆ ได้นะครับ ตามเงื่อนไขของโครงการ J-1 ครับผม
ครับ
ซึ่ง อ่า ตัวเนี้ยครับ ทาง ยู เอส นะครับ อ่า ยู เอส จะต้องรู้ว่า จะต้องเห็นนะครับว่าเรามีความพร้อมนะครับที่จะเข้าร่วมโปรแกรม รวมถึงตอนสัมภาษณ์ หรือว่าในระหว่างสัมภาษณ์กงสุล หรือว่า ตม. เองเนี่ย เขาจะต้องเห็นเจตนานะครับที่ เรานะครับต้องการจะกลับมา หลังจากจบโครงการด้วยครับผม ถึงจะ อนุมัติและลุล่วงไปด้วยดีครับ ในส่วนของ J-1 ตัวนี้จะเป็นหลัก ๆ เลยครับที่ทุกคนน่าจะ โฟกัสมากที่สุดครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ และทุกคนก็อย่าอยู่อย่าอยู่เกินระยะเวลาที่กำหนดนะครับอ่า ก็อาจจะส่งผลนะครับในการขอวีซ่าครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดรับสมัครงานเจวัน Camp นะครับ
มีอะไรเสริมไหมครับตอนนี้ เกิด เกิดคุณ J-1 มีอะไรเสริมอีกไหมครับ?
ผมว่าผมเสริมในเรื่องของข้อควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอยากให้เอ่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษนิดนึงอ่าเพราะว่าอย่างที่ผมย้ำไปทุกไลฟ์เลยนะครับว่าให้เราเอ่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษหมายถึงว่าให้ภาษาอังกฤษเราอะแข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไปทำงานที่นั่นเนาะเราต้องได้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับการไปที่นั่นเนี่ยก็ทำให้เราได้สื่อสารนะครับแต่ว่ามันต้องสื่อสารได้ก่อนในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเราไปทำงานที่นั่นน่ะภาษาอังกฤษอะก็จะแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนอนนะครับโอเคก็อันนี้ก็คืออย่างที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับแล้วก็ให้ทุกคนยังไงดีล่ะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรม
ใช่
J-1 ละกันนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับหาเอเจนต์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับในการสมัครนะครับประมาณนั้นดีกว่าเนาะแล้วก็จริงๆอ่ะเพิ่งมีข่าวมานะพีเนาะเรื่องของกฎสองปีเนาะตอนนี้เราก็ยัง
ใช่
ยังยังไม่มั่นใจมากว่าว่าว่าจะเข้าข่ายอะไรไหมแต่ว่าถ้าเรามีอัปเดตเราจะมาแจ้งเนาะพีท
ครับ แล้วก็มีคำถามจากทางบ้านครับว่า อ่า ภาษาครับต้องได้ระดับไหนครับ ถึงจะสมัครตัว J-1 ได้ครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ครับว่าตัวภาษาครับสำหรับ J-1 ที่ทาง ทางเรามีนะครับ คือตัว Internship แล้วก็ตัว Trainee นะครับ สำหรับ Internship นะครับ จะต้องอยู่ในระดับที่สามารถสื่อสารได้อย่างดีนะครับผม
อือฮึ
หรือว่า อ่า สามารถคุยโต้ตอบได้ อ่า สามารถฟังออกคุยรู้เรื่องเนี่ยครับ ก็สามารถสมัครตัว Internship ได้ เพราะว่าเป็นการฝึกงานนะครับผม ส่วนตัว Trainee ครับ ก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โดยการที่ภาษาอังกฤษจะต้องดีขึ้นมาในระดับที่สามารถเขียนได้ หรือว่าสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ เพราะว่า Trainee ครับ เป็นการ อ่า ฝึกงานที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกว่าตัว Internship ครับผม
อืมโอเคโอเคใช่เลยใช่เลยครับใช่เลยครับอีกเรื่องนึงแอบถามพีทนิดนึงอย่างอย่างที่พีทเคยเคยไปฝึกอ่าไม่ไม่เชิงฝึกงานไปไปเหมือน J-1 Work and Travel เนาะอยากถามว่าพีทมีเทคนิคการเลือกเลือกเมืองอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องต้องให้ความสำคัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เราบอกนะว่าจริงๆเราอาจจะต้องเลือกอ่า
ครับ อืม ครับ
งานก่อนเนาะแล้วงานก็อาจจะสัมพันธ์กับเมืองอีกทีนึงแต่ว่าหลายๆคนก็แบบอุ๊ยอ่าจริงๆอยากอยากอยากทำงานแบบเนี่ยเราอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าสนใจงานหลายๆงานอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีหลายๆรัฐด้วยอะไรเงี้ยมีวิธีการเลือกยังไงไหมว่าเฮ้ยไปรัฐไหนดีอะไรเงี้ย
โอ้โฮ คำถามนี้ผมว่าดีมาก ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าจะได้เทียบกันให้เห็นเลยครับว่า การที่ไป J-1 เนี่ย เพราะ J-1 มีหลายประเภท แล้วก็การเลือกเนี่ย ควรเลือกยังไงให้ ให้เหมาะกับประเภทที่เราจะไปนะครับ สำหรับที่
อือฮึ
อ่า พีไปครับ พีไปตัว J-1 Work and Travel นะครับ เพราะฉะนั้นตัวระยะโครงการมันจะสั้นกว่ามากๆอ่า ตัวนี้จะแบ่งเป็น
อ่าฮะ
สอง กลุ่มเลยครับ คนที่เลือกก็คือ หนึ่ง คือเลือกที่จำนวนเงินครับ ที่เขาจ่ายเราครับ ตัวนี้ ก็คือไปเพื่อทำเงินครับ
อ๋อโอเค
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็จะเลือกอยู่ที่ โลเคชัน ครับ เอ่อ อย่างเช่น แบบเมืองใหญ่หรือเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหาเงินกับกลุ่มไปเที่ยวครับ ใช่ ซึ่งตัว อ่า ถ้าเอามาเทียบกับตัว พรอดักต์ ที่เรามีเนี่ย คือตัว Internship กับ Trainee เนาะ ตัวนี้ก็จะ ผมว่าจะใช้เกณฑ์นี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเราอยู่ที่นั่นประมาณ หนึ่ง ปีเต็ม ซึ่งเป็นการทำงานที่ค่อนข้างเข้มข้นและจริงจังมากกว่าครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็คิดว่าเทคนิคเล็กน้อยๆให้เลือกจาก อ่า สถานที่ทำงานครับ เกี่ยวกับตัว อ่า ชื่อบริษัทที่เราจะไปทำด้วย ตัวนี้ก็มีผลครับ เพราะว่าอาจจะเป็นผลงานของเราได้ในอนาคตเป็น portfolio ครับ ส่วนที่สองครับ ก็คือในส่วนของรายได้นะครับ ที่เราจะ อ่า สามารถทำได้กับบริษัทนี้ แล้วก็อย่างที่สามครับ เป็นโอกาสหรือ opportunity ต่างๆครับ ที่เราสามารถต่อยอดได้ เพราะว่า หนึ่ง ปีเต็มเนี่ย ผมเชื่อว่าเราอะมีเวลาทั้งเที่ยวทั้งทำงานอยู่แล้ว ซึ่ง
อือ
ตัวนี้ดีมากเลยก็คือเราจะได้ สามสิบ วันหลังจากจบโครงการเหมือนกับ J-1 Work and Travel เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแน่นอนว่า อ่า เราได้มาปุ๊บ สามสิบ วัน เราทำงานมา หนึ่ง ปีเต็มเนี่ย เราสามารถกินช็อปใช้เที่ยวได้อย่างสบายแน่นอนครับ
สบายเต็มอิ่มแน่นอน
ครับ มีคำถามจากทางบ้านนะครับว่า เขียนได้สื่อสารได้ แต่ไม่มีประสบการณ์ไปต่างประเทศเลย จะเป็นอะไรไหมคะ?
อืม จะบอกเลยว่าอันนี้ไม่ไม่ได้มีผลอะไรเลยครับอ่าเพราะว่าเราไปเนี่ยเราก็เหมือนเราอยากไปอ่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็เราไปก็เนื่องเนื่องด้วยว่าอ่าเขาเรียกว่าไปฝึกงานเป็นเรื่องหลักนะครับแล้วก็อย่างที่พีทบอกเลยไปทำเงินนะครับไปทำเงินนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่แบบเปิดกว้างแล้วนะครับเปิดกว้างตัวเองอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าตรงเนี้ยสบายมากเลยนะครับภาษาได้เขียนได้นะครับแต่ไม่เคยไปไหนมาก่อนเลยนะครับยังไงถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยเราสนใจเราอยากไปผมเชื่อว่าเราเราไปได้แน่นอนแล้วเราทำได้ดีแน่นอนนะครับอ่าขอให้หมายถึงว่าเราเราเปิดใจก่อนถ้าเราพร้อมจะไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับที่เราพูดมาทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกเลยมีทั้ง J-1 Trainee นะครับและ Internship นะครับใครเข้าข่ายอันไหนนะครับลองไปสมัครนะครับในส่วนนั้นดูนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าใครแบบมุ่งมั่นยังไงก็ได้ไปอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับอ่าพี่ไม่จะเสริมไหมตรงนี้นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับ
ตัวนี้คิดว่า ไม่มีแล้วครับ
เจวัน
ใช่ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นทริกที่น่าจะครอบคลุมที่สุดแล้วครับ
อืมฮึอืมฮึผมว่าสำคัญคือการเตรียมใจนะครับสู้ๆครับทุกคนอ่า
ใช่ครับ
ถ้าถ้าใจเราอยากไปเราต้องได้ไปแน่นอนนะครับโอเคมาเมื่อกี้แบนเนอร์ขึ้นมาหลายรอบแล้ว โอเคนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับที่เราพูดไปนะครับ ที่เราพูดว่าเออเรามี J วัน นะครับ Trainee นะครับ แล้วก็ Internship นะครับ เรายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น J วัน Camp นะครับ Counselor นะครับอ่าตัวนี้นะครับเรายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ เราพูดทุกไลฟ์นะครับ ก็ยังมีอยู่อย่างเช่นเคยนะครับอ่า Camp Counselor นะครับคืออะไรนะครับก็คือเป็นงานนะครับที่ไปดูแลน้องๆนะครับ ร่วมกิจกรรมแคมป์นะครับ แล้วก็สร้างความทรงจำดีๆให้กับเด็กๆนะครับน้องๆนะครับอ่าคือไปทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ก็คืออายุนะครับ สิบเก้า นะครับถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ ไม่จำกัดเพศนะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษอ่ะอันนี้ต้องดีมากๆเลยนะครับ เพราะเราต้องสื่อสารกับเด็กนะครับที่เป็นชาวต่างชาติด้วยเนาะโอเคลุยงานนะครับ เก้า สัปดาห์เต็มเลยนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าอเมริกาก่อนเริ่มงานนะครับ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็อย่างที่พีทบอกเลยเมื่อกี้นะครับ อยู่เที่ยวได้อีกนะครับ อีก สามสิบ วันนะครับ ค่านะครับ โครงการแคมป์นะครับ Counselor นะครับ อยู่ที่ หกร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับอ่าสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างพีทที่เราพูดไปเนี่ย มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
ครับสิทธิประโยชน์ ก็จัดเต็มเหมือนกันครับ ซึ่งเราไปเป็น Camp Counselor หรือเป็นคนดูแลครับ แน่นอนเราต้องได้ค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งค่าตอบแทนขั้นต่ำนะครับ
ค่าตอบแทนต้องมา
อย่างน้อยที่จะได้เลยก็คือ สองพันสองร้อย เหรียญครับผม อย่างน้อยที่สุดขั้นต่ำ แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานครับในต่างประเทศนะครับ ตัวนี้คือดีมาก ถ้าอยู่ใน Resume คือทุกคนจะเห็นว่า
มาก
โอเค เราได้ไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มีการสื่อสาร แล้วก็มีการจัดการนะครับที่ ที่ดี เพราะว่าเราจะต้องคอยที่จะไป อ่า คุยกับน้อง ๆ หรือว่าจัดการให้แคมป์นะครับดำเนินการไปอย่างราบรื่นระหว่างที่เด็ก ๆ ยังอยู่ในแคมป์นะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะแน่นอนครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือภาษาอังกฤษจากที่เราคุยได้อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่เข้ามาเป็นสตาฟในแคมป์นะครับ ก็คือจะมาจากหลากหลายที่เลยทั้งในอเมริกาเองแล้วก็ต่างประเทศ ก็ส่วนสุดท้ายนะครับ
อือฮึ
ก็คือจะได้เที่ยวในอเมริกานะครับ อย่างเต็มอิ่มแน่นอน เพราะว่าได้มาอีก สามสิบ วันนะครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ
คือผมว่าเที่ยวจนผมว่าเบื่ออเมริกาเลยอะเอาจริงๆสามสิบวันอะไปวันละรัฐไหวไหมพีทถ้าเราไปวันละรัฐ
โอ้โฮ แต่มันไม่ ไม่ไหวนะผมว่า น่าจะไหวถ้า ถ้าบินไป
<laughs>
หนึ่ง วัน หนึ่งรัฐ
คิดว่ามีคนเคยทำไหมวันละรัฐเป็นไปได้ไหม
คิดว่า
เดินแบบเลาะไปเรื่อยๆเลาะเลาะเลาะ
ไม่มีครับถ้า ถ้ามีก็คือ
ไม่มีหรอ
ผ่านแล้วก็ออกไปเลย อาจจะยังไม่ทันได้เที่ยว
<laughs>
ใช่ครับ ก็คือแวะปุ๊บไปรัฐต่อไปเลย อะไรเงี้ยครับ วันละ สอง รัฐ วันละ หนึ่ง รัฐ
อ๋อเหมือนแบบขับรถผ่านก็นับอะไรอย่างงี้เนาะอา
ใช่ ก็นับแล้ว ใช่ครับ แต่ถ้าเที่ยวนี่น่าจะไม่ไหว
เออ แซวเล่นนะทุกคน แต่ว่าผมว่าถ้าใครวางแผนว่าอยากที่หลายรัฐ ผมว่าทำได้นะ อาจจะไม่ถึง สามสิบ รัฐ แต่ว่าแบบ สองสาม รัฐอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่แล้วไหวแล้วสบายเลยเนี่ย พีทเขาก็เคยทำมาแล้ว อ่า นะครับ
ทางบ้านนะครับบอกว่าเงินหมดก่อนเบื่ออาจิครับ จริง ๆ ครับ
อันนี้เห็นด้วยนะ
มันจะเงินหมดก่อนจริง ๆ
อะไรเงินหมดก่อน สามสิบ รัฐไม่ไหว นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมานิดนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับ camp counselor นะครับ จะบอกว่าที่ทำงานนะครับ แคมป์เนี่ยเรามีหลายรัฐมากๆนะครับ ก็ เค พี บี เนี่ยก็จะสัมภาษณ์เบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะส่งให้กับทางแคมป์นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับว่าเราเองนะครับ เหมาะกับที่ไหนแล้วก็รัฐไหนนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ มีหลายรัฐมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเรามาก่อนได้นะครับ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเรารับสมัครแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับ camp counselor นะครับ ใครสนใจสมัครได้เลย อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ของปีใหม่วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า แล้ว สิบห้า แล้ว ตอนแรกเห็นว่าเราจะมีไลฟ์วันที่ แปด นะครับ ก็เราเราข้ามมานิดนึงนะครับก็
เข้ามาใช่ ใช่ครับ
มาสำหรับใครที่
ให้ทุกคนได้พักกันก่อน เพราะว่าน่าจะหลังปีใหม่อะครับ
ใช่ใช่ใช่ ให้ทุกคนได้พักหายใจกันก่อนนะครับ รวมถึงเราด้วย เราพักหายใจด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็มาแรงแล้ว เรามาไลฟ์มันต่อนะครับ ก็อาทิตย์หน้ายังมีเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะครับ อาทิตย์หน้าผมไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ แต่เป็นวันพุธนะครับ บ่ายสามเหมือนเดิมนะครับ ยังมีไลฟ์ให้ชมเหมือนเดิมนะครับ โอเค พีทฝากหน่อย ฝาก ฝาก โปรแกรม J-1 Trainee แล้วก็ Internship นิดนึง
ก็ J-1 Internship
ใครสนใจยังไง
J-1 กับ J-1 Internship นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ สอบถามเบื้องต้นได้ตลอดเลยว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถสมัครได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยินดีจะตอบคำถามทุกคนนะครับที่สนใจในตัวโปรแกรมนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอฝาก อ่า ตัว J-1 นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในอาทิตย์ต่อไปนะครับกับ J-1 Diary นะครับ บันทึก J-1 นะครับผม
ครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณพีทมากๆนะครับ อ่า ที่จะเป็นแขกรับเชิญถาวรเราแล้วนะครับ
ครับ
อ่า อี พี หน้านะครับ ทุกคนอยากให้ อ่า เราพูด topic ไหนนะครับ แล้วก็อยากได้ใครมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ บอกว่า เอ้ย พีท ให้พีทพักบ้างนะครับ อ่า สามารถคอมเมนต์บ้างเลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมแล้วก็พีทนะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ